สวัสดีครับทุกท่าน นะครับ ที่กำลังติดตามและรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ทางช่องขายที่ดินปราจีนบุรีและ ทั่วภาคตะวันออกนะครับ วันนี้ผมบีครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชม ที่ดินนะครับ ที่ต้องการจะขายนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นที่ดินติดถนนคอนกรีตนะครับ มีน้ำประปาไฟฟ้านะครับ มีเพื่อนบ้านแล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับ แปลงนี้เนี่ยจะเข้าจากหน้าอบต.หาดนางแก้วนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ นี่ เป็นที่นานะครับ ก็อาจจะดู รกๆนะครับ เนี่ย มีน้ำไฟนะครับ เข้าถึงนะครับ เนี่ยไฟฟ้านะครับ ก็ต่อเข้ามาไม่ไกลนะครับ ประมาณ50 เมตรนะครับผม เป็นที่ดิน มีชุมชนนะครับ ใกล้ถนนหลัก 304 เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ ใกล้นิคม ศรีมหาโพธิ์นะครับ นิคม 304 นะครับ เดินทางประมาณ 10 นาทีนะครับถึง นะครับ แปลงนี้เนี่ย เป็นที่นานะครับ เหมาะทำโคกหนองนานี่ วิวด้านหลังก็จะเป็นที่โล่งกว้างไปเลยนะครับ สวยมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้ นะครับ มีแปลง2 ไร่แล้วก็3 ไร่นะครับ ท่านใดที่สนใจ ก็ เข้ามาชมได้นะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ เนี่ยหน้าแปลง ถนนดีนะครับ ก็มันจะ อย่างว่าครับที่ดินมันจะรกหน่อยนะครับ เพราะว่า ที่ดินไม่ได้ทำอะไรนะครับ เป็นที่ดินเปล่าว่างเปล่านะครับ เนี่ยผมให้ดูบรรยากาศติดถนนหน้ากว้างเลยนะครับ หน้ากว้างนะครับ แปลง2 ไร่เนี่ยก็จะ หน้ากว้างประมาณ 40-50 เมตรนะครับ นี่ เอกสารโฉนดคุดแดงนะครับ แปลงนี้ นะครับ ท่านใดที่สนใจก็3 ไร่ 4 ไร่ก็ได้นะครับ แบ่งขายนะครับ เจ้าของขายเองนะ แปลงนี้ มุมหมอทำโคกหนองนานะครับ ขาย ราคา แปลงนี้นะครับ ติดถนนคอนกรีต ขายราคาที่ 350,000 นะครับ ต่อไร่นะครับ ก็อบต.หาดนางแก้วนะครับ ตรงนี้เข้ามา จะเป็นอบต.หาดนางแก้วนะครับ ไม่มีฟาร์มนะครับ จะไม่ใกล้ฟาร์มนะครับ ตรงนี้ก็มีแต่ชุมชน แล้วก็หมู่บ้านนะครับ มีเพื่อนบ้าน ไม่เปี่ยวแน่นอนครับ บรรยากาศดีมากครับ สวยมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ นี่มาดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็หน้าฝนเนาะ ดูที่ดินก็ต้องให้ดูช่วงนี้นะครับ ดูหน้าฝนนี่แหละ ถึงจะดีนะครับ จะได้รู้ว่าที่ดินน้ำท่วมหรือไม่ท่วมนะครับ จะได้ คือ เป็นการ ดูที่ดิน คือจะได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่า บางทีลูกค้าถามเนี้ยว่าน้ำท่วมไหมอย่างนี้นะครับ คือผมให้มาดูเลยนะครับว่าที่ดินเนี่ย ถ้ามีการน้ำท่วมผมก็จะบอกเลยว่าที่ดินน้ำท่วมนะครับ แต่ถ้าเป็นที่นาอย่างนี้ คือจะมีน้ำขังโดยปกตินะครับ โดยปกติเนี่ยจะมีน้ำขังนะครับ แต่พอหน้าแล้งเนี่ยหน้าเข้าหน้าหนาวนะครับ น้ำก็จะ น้ำที่ขังอยู่ก็จะหายไปนะครับ แปลงนี้นะครับ เดินทาง จาก กรุงเทพมาเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ คือรวมๆถ้าเกิดมาท่านใดที่มาจากชลบุรีมาจากสมุทรปราการหรือว่ากรุงเทพนะครับ มาปราจีนเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ เผื่อรถติดเผื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะว่าโซนภาคตะวันออกนะครับ ก็จะใกล้ ตรงนี้นะครับ เกือบติดกรุงเทพอะเนาะ เดินทางสะดวกครับ ไม่ไกล เนี่ยนะครับ ต้องถมนะครับ ที่ดิน ที่นานะครับ ต้องถม แต่ว่าทำเลดีนะครับ ตรงนี้ ไม่ห่างถนนใหญ่มากนะครับ ใกล้ถนน304มันเข้ามา5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ จะทำโคกหนองนา ทำบ้านสวนนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ ไม่ใช่เอกสารสิทธิครอบครอง ที่เป็นพวกนส3กคุดดำคุดเขียวอะไรอย่างนี้ นะครับพบทสปกนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโอนสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ซื้อขายที่ดินกับบีคิงนะครับ ไม่มีการ หลอกซื้อขายหลอกขายกินมัดจำแน่นอนนะครับผม เข้ามาติดตามเพจที่เพจกันได้นะครับ ผมขึ้นลิงก์ขึ้นหน้าเพจเอาไว้ให้นะครับ ลิงก์เพจนะครับ ประสบการณ์การขายนะครับ ปีนี้ก็ 11 ปีนะครับ เผื่อบางท่านที่เข้ามารับชมก็ยังไม่ได้รับทราบรับรู้นะครับ ติดตามกันได้นะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับทำเลดีด้วยนะครับ แปลงนี้ ใกล้ไฟสามเฟสด้วยนะครับ มีน้ำประปา มีไฟฟ้าพร้อมเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนด ครุฑแดงนสสี่จนะครับ แล้วก็ ใกล้นิคม 304 นะครับ ก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมบีก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ภาพมุมสูงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่า โดรนเสียแล้วนะ <laughs> โดรนเสียนะครับ พัง นะครับ รอซ่อมอยู่ตอนนี้ แปลงนี้ก็เข้ามาชมแวะเวียนเข้ามาชมดูด้วยตา ให้เห็นกับตาของทุกท่านเลยนะครับ ที่สนใจเข้ามาชมกัน ขอขอบคุณที่ตาม รับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ครับสวัสดีครับ